ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคือเราชอบฟังอยู่แล้ว ชอบดนตรีแนวนี้อยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นดนตรีที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ซึ่งเรารู้สึกว่าเราให้ความสนใจมาก เพราะเทคโนโลยีทุกวันมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่หยุดอยู่กับที่ เราจะไม่หยุดนิ่ง เราสนุกกับการที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ Underworld นะคะ ก็เป็นวงที่ได้ยินชื่อมานานมาก เป็นวง Legend มากๆ ของวงการอิเล็กทรอนิกส์
เป็นวงที่เอ่อเปลี่ยนแปลงวงการเพลงอิเล็กทรอนิกส์เลยในสมัยก่อน ซึ่งแบบเจ๋งมากคือแบบเป็นรุ่นแบบบุกเบิก pioneer อะไรเงี้ยมันเจ๋งมากๆ เหมือนมาเป็นอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเออมันเจ๋งดี
วันเสาร์ที่ สิบสาม อย่าลืมมากันเยอะๆ เพราะว่าสนุกแน่นอนแต่ละวงไม่ธรรมดาเลย แล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักว่าดนตรีอิเล็กทรอนิกส์คืออะไร ไม่เคยไม่เคยฟังดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ อันเนี้ยจะเป็นงานที่ควรจะมาลองเปิดหูเปิดตาลองรับชมรับฟังดูค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ